สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะรายการเพื่อนคู่คิดจากธนาคารกรุงเทพจำกัดค่ะวันนี้เราก็มีสาระน่ารู้มาฝากนะคะ ไข่เนี่ยค่ะนอกจากจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วเปลือกไข่ก็ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะอย่างเช่นอย่างนี้นะคะ เราตกแต่งเปลือกไข่ให้สวยงามด้วยกระดาษสาค่ะถ้าคุณสนใจอยากจะทำเล่นสนุกๆนะคะติดตามชมจากรายการของเราได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูกันก่อนนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือไข่เป็ด แล้วก็มีกระดาษสาสีขาว สีน้ำ พู่กัน จานสี ปากกาหรือดินสอ เข็มหมุด และก็กาวชนิดเหลวค่ะ สำหรับวิธีทำนั้นนะคะ เริ่มแรกเราก็ใช้เข็มหมุดเนี่ยค่ะ เจาะก้นเปลือกไข่ให้เป็นรูกว้างประมาณสักครึ่งเซนติเมตร เทไข่ออกจากเปลือกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็นำเปลือกไข่เนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาด ระวังอย่าให้เปลือกไข่บุบนะคะ จากนั้นเราก็วาดลวดลายลงบนเปลือกไข่ เป็นรูปดอกไม้หรือว่าอาจจะเป็นลวดลายอย่างอื่นก็ได้นะคะ วางกระดาษสาลงบนลาย ใช้เข็มหมุดเจาะนะคะ ขอบลายโดยรอบ แล้วก็ฉีกออกตามรอย หรืออาจจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะ จากนั้นจึงนำไประบายสี เมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปวางบนเปลือกไข่ตามลายที่วาดเอาไว้ ใช้พู่กันจุ่มกาวนะคะ ทาให้กาวซึมเข้าไปจากกระดาษสาไปถึงเปลือกไข่ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งค่ะ ก็จะได้เปลือกไข่ที่ตกแต่งด้วยกระดาษสาตามต้องการแล้วล่ะค่ะ
สวยงามน่ารักดีนะคะ การตกแต่งกระดาษสาลงบนเปลือกไข่ เด็กๆเนี่ยค่ะจะชอบมากเลยทีเดียว เพราะว่าเขาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเขาก็ยังได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยนะคะทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยเราก็อาจจะเพิ่มเติมโดยการติดโบเข้าไปนะคะ แล้วก็มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยก็ได้นะคะ เอาละค่ะถ้าคุณสนใจอยากจะทำและอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อขอมาได้ค่ะที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ ธนาคารกรุงเทพจำกัดสำนักงานใหญ่สีลมนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาแค่นี้ สวัสดีค่ะ